สวัสดีครับ นักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้พบกับคุณครูอานนท์เพชรรัตน์นะครับ วันนี้เราพบกันในรายวิชาการงานอาชีพป สี่ นะครับ ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์นะครับ ไม่นะครับ แล้วก็ พิมพ์คอมเมนต์ชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ด้วยนะครับ ใต้คอมเมนต์ไลฟ์สดนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วนะครับ อย่าลืมชื่อชั้นเลขที่ด้วยนะครับ ใครเข้ามาแล้วนะครับ พร้อม พร้อมแล้วไป ดูกันเลยนะครับ สาระสำคัญนะครับ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะครับ งานประดิษฐ์มีคุณค่าต่อตนเอง ต่อท้องถิ่นและต่อประเทศชาติ เราสามารถแบ่งตามลักษณะของงานได้สองประเภท คือ งานประดิษฐ์ทั่วไป เป็นงานประดิษฐ์ที่ ไม่มีความเป็นมาจากบรรพบุรุษหรือท้องถิ่น เป็นงานประดิษฐ์ที่บุคคลทั่วไป เช่น ดอกไม้จากเศษวัสดุเหลือใช้ หมวก ตุ๊กตา เครื่องใช้ต่างๆ อีกประเภทคือ งานประดิษฐ์ที่เป็นเอกลักษณ์ไทย เป็นงานประดิษฐ์ที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษ หรืองานประดิษฐ์ที่มีเฉพาะในท้องถิ่นนั้นๆ โดยส่วนมากจะเป็นการสืบทอดจากผู้ใหญ่ ใน ครอบครัวมาสู่ลูกหลานนะครับ ก่อนอื่นเราก็มาดูตัวชี้วัดนะครับ ที่เราเรียนมากัน ทั้ง สี่ครั้งที่ผ่านมานะครับ ตัวชี้วัด มาตรฐานที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ป สี่ทับสอง ทำงานบรรลุเป้าหมายที่วางไว้อย่างเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ ด้วยความขยันอดทนรับผิดชอบและซื่อสัตย์ สอง ปฏิบัติตนอย่างมีมารยาทในการทำงาน สาม ใช้พลังงานและทรัพยากรในการทำงานอย่างประหยัดและคุ้มค่านะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ อธิบายคุณค่าของ งานประดิษฐ์ได้นะครับ สอง บอกประเภทของงานประดิษฐ์ในท้องถิ่น หรือของแต่ละภูมิภาคได้นะครับ อ่าพร้อมหรือยังครับ เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้กันนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้หนึ่งอธิบายคุณค่าของงานประดิษฐ์ได้นะครับ สอง บอกประเภทของงานประดิษฐ์ในท้องถิ่นหรือของแต่ละภูมิภาคได้นะครับ คุณค่าของงานประดิษฐ์ หนึ่ง ด้านประโยชน์ใช้สอย สามารถเอาเป็นของตกแต่งต่างๆที่ห้อง ประดิษฐ์เป็นโคมไฟ กระจก ต่างๆนะครับ แม้แต่กระทั่งเป็นที่นั่งก็ได้นะครับ ด้านความเชื่อและค่านิยม ด้านความเชื่อแล้วก็ทางด้านพระพุทธศาสนา เยอะแยะมากมาย แม้กระทั่งในตอนเช้าเราตักบาตรทำบุญกันนะครับ ก็ยังมีงานประดิษฐ์ เช่น พับดอกบัวอย่างนี้นะครับ หรือในงานเทศกาลต่างๆ ทางพระพุทธศาสนา เช่น ตกแต่งเรือไฟ ตกแต่งต้นเทียนจำนำพรรษานะครับ หรือแม้แม้แต่กระทั่งในงานพระราชพิธีต่างๆนะครับ ในพระบรมมหาราชวังนะครับ คุณค่าทางด้านประวัติศาสตร์และโบราณคดีนะครับ เครื่องอวยต่างๆนะครับ ก็เป็นงานประดิษฐ์ของชนรุ่นหลังหรือชนรุ่นก่อนนะครับ มีตั้งแต่ก่อนในอดีตปัจจุบันนะครับ เป็นเครื่องปั้นดินเผาต่างๆนะครับ มีหลายสมัยเลย อันนี้ต้องไปศึกษาในวิชาประวัติศาสตร์เพิ่มเติมนะครับ คุณค่าทางด้านความงาม เยอะมากมาย เยอะมากมายเลยนะครับ เช่น การแกะสลักรูปหงส์นะครับ โดยใช้เทียนนะครับ ซึ่งวิจิตรตระการตามากนะครับ การแกะสลักภาพ เป็นรูปปั้นต่างๆมากมายนะครับ เยอะแยะเหมือนกัน เช่น คุณครูยกตัวอย่างเช่น วัดพระแก้วมรกต หรือใกล้ๆเราก็วัดเสน่ห์ ถ้าใครมีโอกาสเข้าไปในโบสถ์นะครับ จะมีภาพจิตรกรรมฝาผนังนะครับ อันนั้นก็ถือว่าเป็นงานประดิษฐ์เช่นเดียวกันนะครับ คุณค่าทางด้านเศรษฐกิจของเรานะครับ ก็ประกอบไปด้วยสินค้าโอท็อปต่างๆ ของแต่ละภูมิภาค แต่ละท้องถิ่นนะครับ เยอะแยะมากมาย งาในวันนี้เราจะเรียนงานประดิษฐ์ในท้องถิ่นและภูมิภาคกันนะครับ นักเรียนนึกไว้เลยว่าแต่ละภูมิภาคมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะครับ คุณครูจะยกตัวอย่างเป็นภาคๆไปนะครับ อ่าภาคแรกก็คือภาคเหนือ อ่า ใครเคยไปอาจจะไปที่ล่มบ่อสร้างนะครับ อันนี้จะอยู่ที่ลำปางนะครับ เป็นภาพที่ลวดลายสลักสวยงามนะครับที่ วาดไว้บนร่มนะครับ โคมลอยไฟนี่คือตามเทศกาลนะครับโคมลอยนั่นเองเยอะแยะมากมายหรือโคมแขวนต่างๆ ที่มีในภาคเหนือนะครับ สวยไหมครับ ตุงใครรู้จักตุงชัยตุงใจ ตุง ดอกป้องหรือตุงใส่หมูนะครับ ตุงชัยจะเรียงกันเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมเรียงต่อลงมาจนเกือบถึงพื้นนะครับ แล้วห้อยไว้ในไม้สูงๆนะครับ ส่วนตุงป้องหรือตุงใส่หมูนะครับ เป็นการประดิษฐ์เหมือนที่งานบวชบ้านภาคกลางเราแต่ว่ามันจะเป็นสร้อยระยะยาวกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ภาพต่อไปเลยนะครับ ตุงใย หรือตุงใยแมงมุม ลักษณะหรือรูปแบบคล้าย ใยแมงมุมที่ถักทอเลยนะครับ ใช้เรียงเป็นขอบนะครับ ลักษณะการเรียงเหมือนใยแมงมุมนะครับ และข้าวกล่องข้าวกล้องกล่องใส่ข้าวเหนียวนะครับอันนี้ก็อยู่ในทางภาคเหนือเช่นกัน อ่าอีกอย่างหนึ่งกระบุงหรือบุงบุ้งในภาคเหนือนะครับในภาคกลางจะเรียกว่ากระบุงเป็นต้นนะครับ อ่า สงสัยอะไรพิมพ์ถามได้เลยนะครับ อ่าตอนนี้เราก็มาดูทางภาคกลางกันบ้าง ภาคกลางจะประกอบไปด้วยเครื่องเบญจรงค์ อ่าพบได้ที่อัมพวานะครับอยุธยานะครับแล้วก็ ราชบุรีแล้วก็สุพรรณบุรี ส่วนในนครปฐมเราก็เจอนะครับ อยู่ที่ดอนดีหอมก็มีเหมือนกันเครื่องเบญจรงค์ แต่อันนี้ครูครูขอยกที่อัมพวามานะครับ ผ้าซิ่นตีนจกบ้านครูบัวใครรู้จักบ้านครูบัวบ้างอยู่ที่ไหนจังหวัดราชบุรีนี่เอง ปลาตะเพียนใบลาน อันนี้เป็น อของเล่นด้วยแล้วก็ของไว้แขวนโมบายไว้บนอะไรเปนอนนะครับถ้าคนโบราณนะครับปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีมีอยู่หาดูยากเหมือนกันตอนนี้ เพราะส่วนใหญ่จะไม่ไม่ค่อยใช้โมบายปลาเป็นต้นนะครับ กลองยาวนะครับใครเคยเห็นกลองยาวนะครับถ้าใครไม่เคยนะครับขึ้นไปดูที่ห้องคุณครูเกื้อได้เลยนะครับที่โรงเรียนเทศบาลสองมีเช่นเดียวกันครับ อ่าภาคต่อไปภาคใต้เราจะมาแหลงใต้กันโน่ไม่ใช่เนาะ อ่าในภาคใต้อ่าที่เป็นงานประดิษฐ์นะครับ อ่าจะเป็นหนังตะลุงหรือลุง หรือไอ้นุ้ย นายทองหยอดอย่างเงี้ยครับเป็นงานประดิษฐ์นะครับ มีประวัติความเป็นมาเยอะเหมือนกันการประดิษฐ์หนังลุงประดิษฐ์จากหนังสัตว์ และที่เป็นความรักหรือความหมายจะผลิตจากหนังคนนะครับ ที่มีมาในอดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ อันนี้อย่าลบหลู่นะครับ กรงนก กรงนกใครเคยเห็นกรงนกแบบนี้ไหมไว้ใส่อะไรหรือบ้านใครมีสังเกตได้ มันจะมีจะงอยข้างบนนะครับเป็นฐานขึ้นไปข้างบน อันนี้กรงนกไว้ใส่นกหัวจุก หรือนกเขานะครับนกเขาชวานะครับไว้ขันแข่งกันนะครับมีเงินรางวัลหลายแสนเลยนะครับการแข่งขันแต่ละ แต่ละครั้งนะครับ ผ้าบาติกอันดามันนะครับในภาคใต้นะครับขึ้นชื่อลือชามากนะครับผ้าบาติกสวยงามมาก ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะครับที่เป็นผ้าบาติกต้องยกให้ภาคใต้เลยนะครับ เป็นงานประดิษฐ์ ที่ใช้ผ้าแล้วก็ส่วนประกอบของสีสันต่างๆนะครับวัด วาดออกมาได้วิจิตรการตามาก อ่า แล้วก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นงานประดิษฐ์อีกอย่างเหมือนกันหรือถือได้ว่าเป็น สินค้าหัตถกรรมหรือสินค้าโอท็อปของภาคใต้ หรือเป็นหนึ่งในเมืองไทยก็ เป็นไปได้นะครับคือเครื่องย่านลิเภา สารยากมากเลยนะครับ อ่าต่อไปเราก็จะมาดูภาคอีสานนะครับ ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกด หรือพิมพ์ชื่อนะครับนามสกุลชั้นเลขที่ด้วยนะครับ อ่าในภาคอีสานเราก็รู้จักกันดีในเรื่องของกระติบข้าวนะครับมันมีทั้งกระติบใหญ่และกระติบเล็ก ไว้ใส่ข้าวอะไรลูกข้าวเจ้าใช่ไหมใส่ได้เปล่าใส่ได้เหมือนกันใส่อะไร แต่คนอีสานส่วนใหญ่นิยมใส่อะไรลูก ใส่ข้าวเหนียวนั่นเอง อ่าใส่ดักปลาเอาไว้ดักปลาอะไรลูกปลาทั่วไปนะครับที่อยู่ในแม่น้ำลำคลองนะครับ สุ่มดักปลา สุ่มทางภาคอีสานนะครับจะเหมือนสุ่มทางภาคกลางเหมือนกันนะครับ แต่สุ่มทางภาคกลางจะดูทางด้านขวามือนะครับที่ เตี้ยกว่าและสั้นกว่านะครับส่วนทางภาคอีสานจะสูงกว่านะครับมือจะล้วงลงไปยากกว่า มาแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ อ่าผ้าไหมแพรวานะครับขึ้นชื่อของภาคอีสานนะครับจะเป็นลายซิ่นลายตีนจกหรือลาย อ่าลายตาสานนะครับสวยสวยงามวิจิตรการตาเช่นเดียวกันครับ อ่า แล้วก็มาถึงใบงานเรื่องงานประดิษฐ์ในภูมิภาคนะครับคำชี้แจงให้นักเรียนเขียนคำตอบลงในใบงาน ว่างานประดิษฐ์ที่กำหนดให้เป็นงานประดิษฐ์ในท้องถิ่นหรือในภูมิภาคใดนะครับ อันนี้สามารถจดได้เลยนะครับ คุณครูจะทวนให้อีกครั้งนะครับ ใบงานเรื่องงานประดิษฐ์ในภูมิภาคนะครับคำชี้แจงให้นักเรียนเขียนคำตอบลงในใบงาน ว่างานประดิษฐ์ที่กำหนดให้เป็นงานประดิษฐ์ในท้องถิ่นหรือใน ภาคใดนะครับ เดี๋ยวเรามาย้อนดูกันก็ได้นะครับแต่ตอนนี้คุณครูขอไปสไลด์ต่อไปนะนะครับ อ่ายกตัวอย่างชื่องานประดิษฐ์ตัวอย่างนะครับกองยาวจังหวัดอ่างทองภาคกลางแหล่งผลิตนะครับ บ้านโอ่งมังกรจังหวัดราชบุรีภาคกลาง ปลาตะเพียนใบลานจังหวัดอยุธยาภาคกลางเป็นต้นนะครับผีตาโขนอ่ะยกตัวอย่างผีตาโขนจังหวัดเลย ภาคอีสาน กระเป๋าย่านรีเผาจังหวัดนครศรีธรรมราชภาคใต้ตุงชัยภาคเหนือตอบมาอย่างนี้ก็ได้นะครับแหล่งผลิตอาจจะเป็นภาคไปก็ได้บางทีบางคนไม่รู้ว่าจังหวัดนี้ผลิต อะไรก็ตอบเป็นภาคเหนือภาคกลาง ภาคอีสานภาคใต้เป็นต้นนะครับ อ่า นี่ก็ตัวอย่างนะครับกองยาวจังหวัดอ่างทองเป็นต้นนะครับเครื่องชามสังคโลก สุโขทัยครกหินอ่างศิลาชลบุรีขึ้นชื่อมากเสือกระจูดจังหวัดพัทลุง อยู่ไหนภาคใต้เหล่านี้เอง อ่า คุณครูมีคำถามจุดประกายความคิดนะครับ กระตุ้นจิตด้วยแรงบันดาลใจประดิษฐ์ชิ้นงานง่ายๆประหยัดใช้ด้วยฝีมือตน อ่า อันนี้สามารถประดิษฐ์ของใช้ที่สามารถอะไรใช้ในชีวิตประจำวันเราได้นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูใบงานกันนะครับ ใบงานเรื่องงานประดิษฐ์ในภูมิภาคนะครับคำชี้แจง ให้นักเรียนเขียนคำตอบลงในใบงานนะครับ ว่างานประดิษฐ์ที่กำหนดให้เป็นงานประดิษฐ์ในท้องถิ่นหรือในภาคใดนะครับ คุณครูยกตัวอย่างไว้ข้างบนแล้วนะครับ จะตอบเป็นจังหวัดก็ได้หรือเป็นภาคก็ได้นะครับแล้วแต่ความสะดวกของนักเรียนนะครับแต่ตอบแต่เน้นย้ำนะครับต้องตอบไปถูกต้องนะครับ ตัวอย่างกองยาวนะครับจังหวัดตอบได้ทั้งจังหวัดหรือภาคหรือทั้งสองอย่างเลยก็ได้นะครับ กองยาวอยู่ในภาคอะไรลูกภาคกลางนั่นเอง บางคนรู้แหล่งอย่างเช่นบอกได้เลยว่าจังหวัดอ่างทองภาคกลางครับ จังหวัดอ่างทองภาคกลางค่ะเป็นต้น ปั้นโอ่งมังกรเอที่ไหนนะ ปลาตะเพียนใบลานตรงไหนเอ่ยผีตาโขนตรงไหน จังหวัดอะไรภาคอะไร กระเป๋าย่านลิเภาอยู่ตรงไหนตุงชัยเอตรงไหนบ้างนะภาคอะไรภาคใต้หรือเปล่านะหรือไม่ใช่ เครื่องชามสังคโลก อูอยู่ที่ภาคเหนือหรือเปล่า แล้วก็ อันสุดท้ายโคกหิน ที่ไหนขึ้นชื่อของประเทศไทยนะครับ อ่าเป็นยังไงกันบ้างครับกับ วิชางานประดิษฐ์ในแต่ละภูมิภาคนะครับเน้นย้ำนะครับเข้ามาอย่าลืมพิมพ์ชื่อนามสกุลชั้นนะครับเลขที่นะครับ เป็นการเช็คชื่อไปในตัวแล้วก็เพิ่มคะแนนให้นักเรียนด้วยนะครับ วันนี้คุณครูขอจบ เนื้อหาสาระการเรียนรู้ของวันนี้หรือสัปดาห์นี้